สวัสดีค่ะ วันนี้ Rose Story นะคะ จะมาทำบัวลอยสาคูค่ะ วันนี้นะคะจะทำหลากหลายสีสันเลยค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้จะทำทั้งหมด4สีนะคะ ก็จะมีสีขาว สีส้มค่ะ สีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งสีม่วงนะคะเราก็จะได้มาจากดอกอัญชันนะคะ โดยเราจะนำดอกอัญชันค่ะ มาต้มในน้ำเดือดนะคะ ซึ่งต้มเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนสีชมพูอมส้มนะคะ เราก็จะได้มาจากดอกเฟื่องฟ้านะคะ โดยวิธีการค่ะก็จะนำไปต้มในน้ำร้อนเหมือนกันนะคะ ซึ่งสีที่ได้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากน้ำที่เราต้มไว้นะคะ เย็นแล้วเราก็จะนำเทลงในแป้งสาคูค่ะ เทลงทุกสีเลยนะคะ โดยอัตราส่วนผสมนะคะ แป้งสาคูค่ะ 150 กรัมนะคะ เราจะใช้น้ำ 200 กรัมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะแช่ทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราแช่แป้งไว้แล้วเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ แป้งของเราค่ะก็ได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะทำการปั้นแป้งนะคะ โดยปั้นแป้งค่ะให้เป็นก้อนเล็กๆค่ะ ปั้นแป้งสาคูต่อให้ครบทุกสีเลยนะคะ โดยเราจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ แป้งสาคูของเรานะคะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นแป้งสาคูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งสาคูค่ะ มาต้มในน้ำเดือดนะคะ และรอให้ก้อนแป้งสาคูนะคะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตะแกรงนะคะ ตักก้อนแป้งค่ะ ที่ลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนค่ะ มาน็อกในน้ำเย็นค่ะ ต้มแป้งสาคูนะคะ ต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะ แป้งสาคูของเราค่ะ ต้มเสร็จแล้วน่ากินมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมาใส่ในน้ำกะทินะคะ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดอร่อยมากค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ